คุณคิดว่าความจนเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ แต่ผมจะทำมันให้เป็นกรรมพันธุ์ความรวย ไม่สำคัญว่าคุณจะเกิดมาจนหรือว่าลำบาก ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ สามารถประสบความสำเร็จได้ ร่ำรวยได้ เพียงแค่คุณมีความตั้งใจ และรู้วิธี ความขยันเป็นสิ่งที่ดี แต่คุณต้องขยันให้มันถูกที่ด้วยครับ ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จ เพราะคุณทำไม่ถูกวิธี ไม่เข้าใจ และไม่ถูกที่ ที่นี่เป็นธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่ ลบภาพเดิมๆที่คุณเคยรู้จักมา ถ้าทำไม่ได้จริง ผมคงไม่กล้าพูดหรอกครับ เปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เรียนรู้เส้นทางใหม่ๆ เพราะมันอาจจะเป็นโอกาสที่ใช่ ดีกว่าปล่อยให้มันผ่านไป โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร